อีกตัวนึง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุขคนเนาะค่ะ ก็พ้อกันอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ ขึ้นเขาเก็บเห็ดคือเก่า มาลุ้นมาตามกันเบิ่งจ้ะว่าเฮาสิหมานอิหยังบ่เนาะ สิได้เห็ดอีหยังแน่มื้อนี้ ไปเลยจ้าไปจ้าพี่น้อง เห็ดก่อจ้ะนี่ โอ้ ดอกตุ่มๆเลย ไปก่อนนะจ้ะ อีกตุ่มนึง ดอกบักใหญ่จ้ะบัดนี้ เห็ดก่ออีกแล้วจ้ะ มีแต่เห็ดก่อพี่น้องช่วงนี้เห็ดก่อออก โอ้ปวดกิน ตรงนี้แค่นี้พี่น้อง ตรงนี้ เพิ่มเพิ่ม เบิ่งเพิ่นพี่น้อง ป้าดเพิ่นก็ได้เห็ดระโงกดอกใหญ่แท้
พูนทั้งดอนพุ่น ได้ดอกเดียว
วนคืนมาแล้วแม่นบ่นี่
ฮะ
วนคืนมาตินะ สองดอก บานเผือเวอ โอ้ เขาเหยียบอยู่ดอกนี่ สอง เห็ดถ่านเห็ดเออเห็ดก่อเห็ดผึ้ง กำลังตุมูติมีพี่น้องเห็ดผึ้งอันเห็ดก่อ โอ้ยเป็นจั่งใดมื้อนี้คือเว้าผิดเว้าถูกดูแท้ ดอกงามๆ เห็ดถ่านก็มีพี่น้อง ถ่าน ดอกกำลังตุมูติมิ โอ้ โอ้หมู่บักใหญ่เลยพี่น้อง มาจั่งใดเนี่ย โอ้ มากับบานเนาะ สองดอก เทื่อก็บอกบ่ออกพี่น้องเมื่อย เคลียร์ถือเพิ่น เล็กน้อยก็หลายอยู่จ้ะเนี่ย อีกดอกนึง เห็ดก่อ ขี้น้อยๆ เห็ดก่อแล้วจ้ะพี่น้อง ให้แต่เห็ดก่อเนาะ อีกดอกนึง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งน้อย โอ้ปวกกิน ก็มาถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วจ้ามื้อนี้ นี่คือผลงานของเฮาเนาะจ้า เห็ดก่อพี่น้อง นี่แตะดอกตุมูติมิน้อยๆกำลังออก ก็ได้หลายอยู่จ้า เป็นเห็ดทานเห็ดหน้าขาว เห็ดผึ่งมื้อนี้ก็ได้บ่หลายจ้ะได้แต่เห็ดผึ่งน้อยๆนี่ก็เป็นเห็ดทานนะจ้า เก็บหมู่เดียวเต็มถุงเลยจ้ะพี่น้อง ทานสร้างทานใหญ่ ก็หมานอยู่เนาะจ้ะ จังใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเราจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกความห่วงใย เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กลับบ้านละค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ